สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตุ๊จะมาประชาสัมพันธ์บอกเกี่ยวกับ <coughs> ผลประโยชน์นะคะ การในในการโหลดแอป YouPick เข้ามานะคะ หรือเอ่อเปิดห้าง ห้างออนไลน์นะคะที่ชื่อแอป YouPick นะคะค่ะ มันจะมีประโยชน์ยังไงเรามาดูกันนะคะ สำหรับคนที่โหลดเข้าไปแล้ว หรือใครที่ยังไม่โหลดก็ไปโหลดได้เลยนะคะป้าตุ๊จะ แนะนำมีลิงก์ให้นะคะ อยู่ที่ข้างบนเนี่ยบนโพสต์เนี่ย ข้อความข้างบนนะคะ จะมีกดเขาคลิกเข้าไปเลยก็จะเออสามารถโหลดได้เลยนะคะ โหลดเสร็จแล้วก็เนี่ย <coughs> ให้เช็คอินได้เลยนะคะ โหลดเสร็จแล้วเช็คอินได้เลยค่ะ ค่ะ เข้าไปในแอปนะคะ ป้าตุ๊จะพาเอ่อไปเช็คอินให้ดูว่า เออโหลดแล้วมัน ได้ประโยชน์ยังไงทำไมป้าตุ๊ถึงอยากให้โหลดนะคะ การโหลดมีสองแบบนะคะ โหลดเพื่อซื้อสินค้าและโหลดเพื่อ ซื้อด้วยสร้างรายได้ด้วยนะคะค่ะ การโหลดมีสองแบบค่ะ โหลดก็โหลดฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย จะ โหลดแล้วมันจะมีรายได้นะคะ มียอดสะสมให้สำหรับคนที่โหลดแอปเข้าไป เข้าไปที่แอปแล้วนะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ ว่า มันจะมีประโยชน์ยังไงในการโหลดแอปนะคะ มันเป็นแอปที่ช่วยชาติจริงๆนะคะค่ะ เงินสี่ร้อยบาทเงินสี่ร้อยบาท ก็ทำให้คนเรา ต่อชีวิตไปได้ นะคะ เพราะป้าตุ๊ผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะ เออมันจะเห็นมองเห็นกากบาทเอ่อกดไปที่กากบาทนะคะ มันล็อกไว้ค่ะ ค่ะ แล้วกดไปที่คำว่าเช็คอินรายวันนะคะ เช็คอินรายวันค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เอ่อนี่นะคะ มันจะมียอดสะสมให้ทุกวัน นะคะ สะสมให้ทุกวันแล้วแต่ว่าเอ่อแต่ละวันแต่ละวันใครจะเอ่อได้มากได้น้อยนะคะเอ่อ อันนี้มันเป็นยอดเก่านะคะป้าตุ๊ยังไม่ได้เช็คอิน ยอดใหม่จะยังไม่ขึ้นนะคะ ค่ะ ให้กดไปที่คำว่าเช็คอินนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ขึ้น สามจุดสองสอง นะคะ ประตูได้ยอดสะสมค่ะ สามจุดสองสอง นะคะ ค่ะ สังเกตไหมคะ เมื่อกี้มัน แปดสิบ กว่าบาท นี่มัน เอ่อ ยอดมันขึ้นมา สามจุดสองสอง ยอดมันสะสมมันขึ้นมา เก้าสิบจุดหนึ่งสี่ แล้ว นะคะ อันนี้จะได้ทุกวันค่ะ อันนี้จะได้ทุกวันนะคะ เอ่อ ถ้าเกิด เอ่อ ยัง เอ่อ โหลดปุ๊บ แอปช่วยเลยนะคะ ทันทีเลย บาทหนึ่ง ค่ะ ค่ะ จะให้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะคะ ค่ะ แล้วแต่ว่าบางวันจะได้มากจะได้น้อย เขาจะดู เพราะว่าเราเข้าไปในแอป เขาจะรู้ว่า เออ เราแชร์หรือไม่แชร์นะคะ อืม เราเข้าไปแล้ว เออ เออ แชร์ แชร์เยอะๆ แชร์เยอะได้เยอะ แชร์น้อยได้น้อย สูงสุดที่เจ็ดบาทนะ สูงสุดที่วันละเจ็ดบาท อย่างประตูก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แต่ว่าเน้นประชาสัมพันธ์ ค่ะ คือเราเคยอยู่ในจุดที่แบบ ไม่มีแม้แต่สลึงเดียวติดลบอ่ะ เออ เงินสามบาทอ่ะ มันก็มีประโยชน์ หรือเงิน บางวันได้ศูนย์จุดห้าสิบ บางวันได้ห้าสิบตังค์ประตูก็เคยได้นะคะ บางวันได้ห้าสิบตังค์เพราะว่า เออ อาจจะไม่ได้แชร์เลยวันนั้นน่ะ เออ แค่เข้าไป เช็คอินแค่นั้นประตูก็ออกมา บางวันก็ได้ห้าสิบตังค์ ห้าสิบตังค์บางทีอ่ะ เข้าเซเว่น มันก็จำเป็นนะ อืม ประตูก็ไม่เคยทิ้งนะ เหรียญห้าสิบอ่ะ เหรียญห้าสิบเราสามารถ ที่เซเว่นก็ทอนให้เรา เราสามารถไอ้นี่ได้นะ เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็เอาไปให้เซเว่นได้ ไปแลก ไปแลกกับเซเว่นได้นะคะ ไม่รู้เขาจะเลิกใช้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ อืม เก็บไปก่อน ไม่เสียหลาย เออ มันไม่ได้เหนื่อยนี่ ใช่ไหม หากระปุก เอาไว้ใส่ เอ่อ เหรียญ เหรียญสลึง กระปุกนึง กระปุกเล็กๆ เหรียญห้าสิบ กระปุกนึง ห้าสิบตังค์ กระปุกนึง ยี่สิบห้าตังค์ กระปุกนึง เออ เก็บไว้ ตอนนี้ เออ เมื่อมันเราได้เยอะๆ เออ เราก็ สามารถ เอาไปแลกที่เซเว่นได้นะคะ อย่าไปทิ้ง อืม เก็บได้สักห้าสิบบาทก็ไปแลกได้ เวลาเราไม่มีจริงๆ ห้าสิบบาทก็มีค่านะคะ เพราะประตูอยู่ในจุดนั้นมาแล้วเนาะ ค่ะ ประตูจะมองเห็นคุณค่าทุกเม็ดเงินเลยนะคะ ทุกเม็ดเงินค่ะ เออ อย่างวันเนี้ยประตูได้ สามจุดสองสอง สูงสุดอยู่ที่เจ็ดบาทนะคะ แล้วแต่ว่าใครแชร์มากแชร์น้อยเนาะ อืม ถ้าใครไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรค่ะ เออ บางคนก็จะโหลดเข้าไปเพื่อ เออ ชอบช็อปก็จะไปดูสินค้าตัวไหนถูกใจก็ช็อปไปนะคะ ช็อปแล้วได้ส่วนลด เออ ช็อปไปเลยค่ะ อืม อืม เอาไปดูแบบชัดๆกันเลย ไปดูชัดๆกันเลย เก้าสิบบาท สิบสี่ตังค์เนาะ สะสมให้ครบ สี่ร้อย นะคะ ทุกวัน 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 สะสมไปให้ครบ สี่ร้อย แล้วสามารถถอนมาใช้ได้ นะคะ สามารถถอนมาใช้ได้ค่ะ ถ้าไม่ไม่อยากใช้ก็เอาเข้าบัญชีเก็บไว้ให้ เออเป็นทุน เป็นเงินเก็บไป เออหรืออยากทำบุญ เออแอปเขาให้เรามาฟรีๆ เราอยากเอาไปทำบุญ ก็ได้ เออ หรือจะไปซื้อ เออ ของขวัญให้ตัวเอง เออ ก็ไปดูว่า เออ ชอบอะไรตรงไหน เออ ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อกระป๋องกระเป๋ากระตุกกระตา แล้วแต่ รองเท้าคู่ละร้อยกว่าบาทก็มี หรือรองเท้าคู่หนึ่งไม่ถึงร้อยก็มีนะ สี่ร้อยเนี่ยได้ตั้งหลายอย่างนะ ในแอป ในแอป Youpik เนี่ย เออ สี่ร้อยได้ตั้งหลายหลายอย่างนะ อืม โอเคค่ะ อ่ะก็คืออยากประชาสัมพันธ์ให้ให้รู้ในจุดนี้ค่ะสำหรับบางคนโหลดเข้าไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะ มียอดสะสม ค่ะประตูเพิ่งไปบอกเพิ่งไปบอกถึงรู้ค่ะ เพิ่งไปบอกถึงรู้ ก็ดีค่ะเขาอยากจะประชาสัมพันธ์บอกเนาะจะได้ไม่เสียโอกาสนะคะ อืมมันมีสองแบบนะคะเอ่อโหลดเข้ามาเพื่อ ช็อปเพื่อซื้อสินค้าแล้วได้ส่วนลด นะคะค่ะและโหลดเข้ามาเพื่อ เอ่อซื้อด้วยช็อปด้วยสร้างรายได้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าคนไหนเอ่อเน้นสร้างรายได้ก็เนี่ย ไอ้นี่เลย เอ่อ ใครที่เน้นเน้นสร้างรายได้ก็แชร์ค่ะ อาศัยแชร์แชร์ออกไปแชร์ให้ได้มากที่สุดค่ะ ประตูสอนเอ่อเปิดร้านนะคะ สอนเปิดร้านใครอยากเปิดร้านออนไลน์นะคะเปิดร้านออนไลน์เปิดเพจเออการเอ่อขายใน Marketplace ขายยังไงเออเอ่อ แชร์ใน TikTok แชร์ยังไงอย่างเงี้ยเออเฟซไลน์สอนให้หมดเลยทุกช่องทาง YouTube สอนให้หมดนะคะค่ะทุกช่องทางนะคะ เออ มันจะมีสอนเขียนเว็บไซต์ด้วยประตูยังไม่ได้เรียนเลย แล้วก็มีสอนยิง ad ด้วย ประตูยังหาโอกาสจังหวะเรียนไม่ได้เลย นะคะโอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกลุ่มกันเนาะ เข้าไปดูในกลุ่มกันว่า เออ มันมีอะไรมั่งมีใครได้เท่าไหร่กันมั่งในกลุ่ม เนี่ยค่ะอย่างคุณออสเนี่ยเออก็เปิด เปิดกลุ่มไปละเปิดร้านออน ออนไลน์ของตัวเองไปละ สมาชิกได้สมาชิกเยอะมาก เปิดได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยได้สมาชิกหลายคนละ เออได้สมาชิกหลายคนละ เก่งเก่งมากเออเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันนะคะ <coughs> อะไรน้องแก้ว เออเดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวย่าออกไปนะ อะไร หมดยาก ไม่เอาย่าทำงานเกลย่าทำงาน อย่าเสียงดังนะ อ่า อย่างเงี้ยแม่ลูกอ่อนอย่างงี้แหละอืมถ้าลูกใครไม่รู้เอามาให้เลี้ยง ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง ขออภัยนะคะ เออ ถ้าไม่ต่อเนื่อง ก็คืออ่าเราเข้าไปดูในกลุ่มเนาะ จะให้รู้ว่าในกลุ่มเขามีรายได้กันยังไง ป้าตู้จะมีกลุ่มย่อยออกมาอีกต่างหากนะคะ สอนแบบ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 ไงล่ะ แบบละเอียดน่ะเออบางคนที่แบบไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ต้องต้องสอนกันแบบละเอียดหน่อย อันนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่
ตัวเดียว
กลุ่มย่อยของป้าตู้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบ ใหม่จริงๆ ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็ไปสอนกันแบบ อย่างละเอียด อย่างคนนี้นะคะได้ยอดสะสมห้าบาทนี่เขาเขาเพิ่งมาใหม่เขาสะสมได้ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง วันนี้เขาได้ห้าบาท
สวย
นี่
สวย
คนนี้ยอดสะสมได้สิบหกบาท คนนี้ได้สิบได้ห้าบาท นะคะ เนี่ยได้หกจุดแปดหนึ่งสูงสุดเจ็ดบาทนะคะ ทุกวันนะคะถ้าเอ่อถ้าใครไม่เช็คทุกวันนี่สมมุติเราสะสมไปได้สักสองร้อยสามร้อยเนี่ย ถ้าวันหนึ่งวันใดเราลืมอ่ะ ลืมเช็คอินอ่ะ ยอดสองร้อยสามร้อยนี่หายไปเลยนะคะ ต้องต่อเนื่องนะคะเขาจะเน้นให้เราเอ่อเข้าไป เอ่อมีปฏิสัมพันธ์ภายในแอป อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะช่วยจริงๆ
ดู
เออแค่โหลดเข้าไปโหลดก็โหลดฟรีนะคะแต่สำหรับคนที่สร้างรายได้อะ มันก็โอเคนะมันไม่ต้องลงทุนน่ะเออเราไปเปิดห้างห้าง ห้างแต่ละครั้งเราต้องลงทุนไม่รู้กี่สิบล้านกี่ร้อยล้าน เอออันนี้แค่เราจิ้ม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 มีมือถือเครื่องเดียวจิ้ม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 โหลดก็โหลดฟรีแถมได้เงินสะสม ได้ทั้งเงินสะสมเออแล้ววันนี้เออ เท่าไหร่ล่ะ ให้มีส่วนลดทันทีนะคะสามสิบบาทนะคะมีส่วนลดทันทีสามสิบบาท ค่ะอืม ถ้าเอ่อสำหรับสำหรับใครที่เปิดรหัสนะคะวันนี้ ถึงถึงสิ้นเดือนนะคะถึงสิ้นเดือนเอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเปิดรหัสแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้นะคะสำหรับคนที่ไม่สร้างรายได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็สะสมยอดไปแต่ละวันเอาก็โหลดโหลดมาทิ้งไว้แล้วก็ไปคอยไปช็อปดูแล้วคอยรับส่วนลดเอา แต่สำหรับคนที่อยากสร้างรายได้ก็เปิดรหัสสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงสิ้นเดือนนะคะค่ะเอ่อโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือน ปกติมันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ตอนนี้อย่างว่ายุคโควิดคนไม่ค่อยมีเงินนะคะแอปเขาช่วยจริงๆค่ะ ให้ทั้งยอดสะสมสี่ร้อยเออให้ทั้งเอ่อส่วนลดเออ ช็อปแล้วมีรายได้อืมเป็นเงินปันผลเป็นค่าคอมมิชชั่น เออแล้วก็ได้ส่วนได้เงินสะสมอีกอะ ถึงเราไม่ช็อปเราก็ได้สี่ร้อยเราได้แน่นอนอะเราได้หน่อๆอยู่แล้วเป็นเงินเก็บของเราอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ช็อปอะ เนาะอืมมันดีตรงเนี้ย นะคะค่ะถ้าใครเอ่อใครสนใจอยากโหลดก็ กดเข้าไปที่ลิงก์เลยนะคะลิงก์ข้างบนหัวโพสต์เนี่ยค่ะเอ่อมีทั้งข้างบนและข้างล่าง ประตูจะใส่ ประตูจะใส่ลิงก์เอาไว้เกลไม่เอาไม่เอาไม่เสียงดังประตูจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะแล้วคลิกเข้าไปแล้วก็ไปโหลดเลยนะคะใส่รหัสเอ่อรหัสคำเชิญนะคะค่ะเก้าแปดห้าแปดห้านะคะ เก้าแปดห้าแปดห้าเป็นรหัสของประตูนะคะค่ะ ตอนนี้ถ้าใครเปิดรหัสเลยก็จะมีรหัสของตัวเองแค่สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เยอะนะสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ เราก็ขาดอะไรเอออยากซื้ออะไร อยากซื้อแบบไหนเราก็เออเลือกหาเอาสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราอยากจะใช้ นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้ารับส่วนลดไปอีกสามสิบบาท นะคะอืมได้รหัสสร้างรายได้และก็ได้ยอดสะสมแต่ละวันแต่ละวันสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย มีแต่ได้กับได้ จริงๆนะคะมีแต่ได้กับได้ค่ะ ตอนนี้เอ่อแอปนี้ก็เปิดมายังไม่นานเท่าไหร่ก็ติดอันดับนะคะ top hit ไปละค่ะติดอันดับ top hit ไปละ จะให้ดูติดอันดับ top hit จริงๆตอนนี้ ค่ะติดอันดับ top hit นะคะ เผลอกดเข้าไปเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไร คือดีนะที่เป็นของ Youpik ไม่เป็นของแอปอื่น ค่ะ ติดอันดับ top hit ไปแล้ว ใครที่เอ่อต้องการที่จะโหลดแอปมาเพื่อรายได้นะคะ เพื่อสร้างรายได้ ให้เข้าไปดูนะคะ สไลด์ไปเรื่อยๆค่ะ สไลด์ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ สองเก้าเก้า นะคะ เปิดรหัสตอนนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้ เขาช่วยนะคะ ช่วยในยุคโควิด คนไม่ค่อยมีทุน เราเข้าไปเลือกดูว่าเราจะซื้ออะไร เขาจะทำโปรโมชั่นให้โดยเฉพาะสำหรับคนที่จะเปิดบิลนะคะ มีทุกกลุ่ม กาแฟกาแฟ อาหารเสริม แฟบสบู่ ยาสีฟัน มีหลากหลาย แว่นตรงแว่นตา ไฟโซลาร์เซลล์ อ๋อ ไฟโซลาร์เซลล์นี่จะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าใครสนใจก็ได้นะคะ เปิดรหัสในไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือจะเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่ค่ะ ครีม โทรศัพท์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อไปไว้เพื่อโทรเข้าโทรออกก็ได้ค่ะ ไว้ให้ลูก เวลาลูกไปโรงเรียน เวลาไปรับลูกอะไรเงี้ย หรือให้พ่อให้แม่อยู่บ้าน นี่อะไรคะ ไมโครโฟน เอ่อ แชมพู ยาสระผม มีทุกอย่าง นี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กระทะไฟฟ้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กระทะไฟฟ้า เอ่อ วิธีในการที่จะเลือกสินค้านะคะ ประตูอยากให้แนะนำคือร้านอ่ะ มันก็มีเยอะอ่ะ เออ มีไม่รู้กี่ร้านเป็นหมื่นหมื่นล้านพันพันล้าน เออ มันก็มีทั้งร้านโอเคและไม่โอเคนะ เออ ทุกแอปเหมือนกันอ่ะ เออ มีทั้งร้านโอเคหรือไม่โอเค ให้เราไปดูรีวิวด้วยนะคะ ให้เช็คดูรีวิวด้วย กระทะก็น่าซื้ออยู่สี่ร้อยกว่าบาท ราคาปานกลางค่ะ แล้วมันก็จะมีเอ่อบางตัวก็จะมี มันจะมีบอกนะ จะบอกเอ่อรายละเอียด จะมีบอกรายละเอียดของสินค้าให้นะคะ นี่ค่ะ รายละเอียดของสินค้า กระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์เอ่อขนาดเท่าไรหน้ากว้าง ความจุ ปรับอุณหภูมิความร้อนได้ตามต้องการถึงห้าระดับและถึงห้าระดับประหยัดพื้นที่ต้องการประหยัดเวลา บอกรายละเอียด หรือเราสามารถแชร์ออกไปได้นะคะ นี่อะไร ผ้าปูที่นอน อืม น่ารักจัง น่ารักไหม เอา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 หน้าคนแก่ออกไปก่อน เอาหน้าคนแก่ออกไปก่อน <laughs> นี่ ปั๊บ อ่ะ ไล่ดู อ๋อ ลายมันเป็นแบบนี้ นี่ลายมัน แกล้งกันละ ไอตัวพี่ชอบแกล้งใส่ตัวน้อง ตัวน้องก็นิดหน่อยก็ร้อง ต้องสอน เรียนหนังสือด้วย เนาะ เออ นี่คือลายมันสวยอยู่ดิ <coughs> หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้ส่วนลดเท่าไหร่ดู ส่วนลดแปดสิบห้าบาทนู่นน่ะ <coughs> ได้ส่วนลดแปดสิบห้าบาท เนาะ อืม แชร์ออกไปมีคนซื้อเราก็ได้ส่วนลดแปดสิบห้าบาท หรือเราจะซื้อเองเราก็ได้รับส่วนลดแปดสิบห้าบาท มันก็มีเอ่อมีเยอะแยะ มีให้เลือกหลากหลาย ลองเข้าไปดู อนาคตมันจะต้องมีสินค้าเยอะกว่านี้ มีให้เราเลือกที่เยอะกว่านี้ ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เนี่ย นี่ใครสนใจนี่แม่ลูกอ่อนนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ถึงแปดกิโล นะคะ เข้าไปเลือกดูกันนะ แค่สองร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคนที่อยากสร้างรายได้นะคะ อ่าค่ะ เปิดรหัสเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้า เลือกดูว่า เออเราขาดตัวไหน เราจะใช้ตัวไหน เลือกดูเอา ของเราก็ได้ใช้ ของเราสั่งมาเราก็ได้ใช้ อืมเราก็ได้เอามาใช้ เท่ากับว่าไม่ได้ลงทุนสักบาท แถมได้เงินสะสม สี่ร้อย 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 อีก ได้ก็ได้ เออ ไม่ ไม่โหลดก็ไม่รู้จะว่าไงนะ เนาะ ป้าเนี่ยให้ลูกโหลดทุกคนเลยนะ เออ ลูกเขย ลูกสะใภ้ เออ ลูกตัวเอง ให้โหลดหมด ถึงเขาไม่มีเวลาที่จะแชร์ ถึงเขาไม่มี ไม่อยากเน้นขาย ก็โหลด โหลดเพื่อให้เขาช็อป ให้เขาช็อป ให้เขาไปเข้าไปดูอ่ะ เออ และที่สำคัญคือมันได้สี่ร้อย <laughs> ความงก <laughs> ที่สำคัญคือมันได้สี่ร้อย เผื่อในอนาคต เออ เนี่ย เขาดู เอ่อ ไลฟ์ของป้าตู้เนี่ย ดูทุกวันทุกวันแล้วเขา จากที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายเนี่ย เออ เขาก็จะมองเห็น อาจจะมองเห็นโอกาส จะได้เพิ่มความมั่นคง เพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคง สร้างอนาคต สร้างครอบครัวของเขาต่อไปได้อีก นะคะ มันมีแต่ได้กับได้ ได้จริงๆ อืม ถ้ามันไม่ดีป้าตุ๊จะไม่เอามาโฆษณา ไม่เอามาโปรโมท แต่ละอย่างที่ป้าตุ๊เอามาโปรโมท ป้าตุ๊จะต้องคัดแล้วทั้งนั้นนะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ประตูก็จะมีกลุ่มนะคะกลุ่มสอน กลุ่มสอนออนไลน์ แล้วก็จะมีกลุ่มสอนแบบ จับมือทำ อันนี้จะมีกลุ่ม กลุ่มตัวอันนี้จริงๆอ่ะตั้งตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเอามาปรับปรุงใหม่เพราะว่า เออ เนี่ยเอามาใช้ในการอยากอยากให้คนที่โหลดแอปเข้ามาแล้วเขา เออมีหนทางอ่ะในการที่จะแชร์สินค้าออกไปเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์เออเป็น TikTok เป็น YouTube เออมันมีหลากหลายหลายทางอ่ะป้าตู้จะสอนให้หมดเลย นะคะอยากให้อยากให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าครอบครัวเรามั่นคงมีชีวิตที่ดีขึ้นเอออยากได้อะไรได้อยากกินอะไรกิน มันอาจจะไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ดังใจทุกอย่างแต่มันก็ขอให้ชีวิตที่มันดีขึ้นหน่อยสำหรับคนที่แบบ ที่แบบ มีแต่หนี้จนตรอกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดีขึ้น มันจะทำให้ครอบครัวน่ะมั่นคง และ อบอุ่นขึ้น ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีปัญหาครอบครัวก็จะตามมานะคะค่ะเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวขึ้นมาได้นะคะบางครอบครัวก็โอเคเข้าใจกันพูดกันรู้เรื่องกัดฟันไปด้วยกัน บางครอบครัวก็อาจจะ เกิดการแตกแยกเพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะคะหรือกลายเป็นครอบครัวแตกแยก เพราะว่าประตูเจอมากับตัวเองนะจึงจึงเน้นสถาบันครอบครัวมากประตูจะเน้นมากเลยสถาบันครอบครัวสร้างความมั่นคงให้กับ คนในครอบครัวประตูจะเน้นมากค่ะ เพราะว่า อยากให้สังคมมันน่าอยู่ไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเกิดมาแล้วจะ ไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองไม่รู้จักพึ่งพาตัวเอง เอ่อไปทำในสิ่งที่ผิดผิดเออแล้วก็เกิด ปัญหาสังคมเออเข้าคุกเข้าตารางเออทำในสิ่งที่ผิดผิดโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจเอ่อเศรษฐกิจ ครอบครัวไม่ดี เออ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่ามันขาดความอบอุ่น มัวแต่หาเงินงกงกงไม่มีเวลาดูลูก ปล่อยลูกทิ้งขว้าง ไม่รู้ไม่มีการอบรมบ่มนิสัย ทำให้เด็กไปไปเดินผิดทาง เมื่อเด็กเดินผิดทางก็ เกิดปัญหาสังคมขึ้นมา เป็นภาระของสังคมอีก นะคะ เราต้องฝึกสอนตั้งแต่เล็กๆให้เขาได้รับสิ่งที่ดี ได้ให้เขาได้รับสิ่งที่เป็นบวกตั้งแต่ตอนเขาเล็กๆแล้วเขาจะชินจะยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นบวกเพราะเขาอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตขึ้น เขาก็จะ มีความสุขในสิ่งที่ ที่เป็นบวกเพราะว่าเขาเจอแต่สิ่งที่เป็นบวก เออเขาจะชินในการทำสิ่งที่มันสิ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันเป็นบวก เนาะเออ ให้พยายามปลูกฝังสิ่งดีๆให้คนรุ่นใหม่ อนาคต โลกของเราจะได้น่าอยู่ นะคะ ป้าตู้ก็รณรงค์นะเรื่องนี้เพราะว่าเจอมากับตัวเองไม่อยาก ไม่อยากให้สังคม มันเลวร้ายขึ้นทุกวันนะคะ อย่ามัวแต่หาเงินจน ลืมลูกลืมเต้าลืมครอบครัว โอเคเนาะเออเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วง ชาวโลกในอนาคต โอเคค่ะ บ้านร่มเย็นปันสุขอ่ะเนี่ย สอนป้าตู้จะสอน สอนทุกอย่างเออสอนทุกอย่างทำยังไงชีวิตจะมีความสุข เออไม่ว่าจะเป็นแนวคิด mindset ของแต่ละ mindset เราต้องคิดแบบไหนเราถึงจะมีความสุข เออ ไม่ว่าจะเป็นการขายหารายได้เสริมอืมไม่ว่าจะเป็นเออสุขภาพ เนาะเออป้าตู้รู้อะไรป้าตู้เอามาแนะนำหมด ใครนอนที่นอนไม่หลับเออฝึกสมาธิฝึกยังไงเออ ป้าตู้เออแนะนำให้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เนาะค่ะเออ สมาชิกทุกคนที่เออใครที่อยากเรียน นะคะ ถึงเอ่อถึงแม้เอ่อยังไม่เปิดรหัส ถึงแม้จะยังไม่เปิดรหัสแต่ว่า เอ่อโหลดแอปเข้าไปแล้วนะคะโหลดแอปแล้ว และอยากเรียน ว่าเอาไว้เพื่ออนาคตป้าตู้ก็ไม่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 ปิดกั้นนะคะค่ะ เนาะเออ เอ่อรหัสคำเชิญของป้าตู้เออเก้าแปดห้าแปดห้านะคะค่ะ เก้าแปดห้าแปดห้าต้องมีรหัสคำเชิญนะคะถึงจะโหลดแอปได้นะคะค่ะถ้าไม่มีรหัสคำเชิญจะโหลดไม่สามารถโหลดแอปได้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยเข้าไปดูในกลุ่ม ก็ส่วนมากเนี่ยมีแต่สิ่งที่เป็นบวก ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้สอนการสร้างเพจสอนการสร้างเพจอย่างละเอียด อันนี้ก็มีไลฟ์สด แล้วก็จะมีการสร้างกลุ่มด้วย ประตูยังลงไม่เสร็จ มีสอนทุกอย่างอ่ะอันไหนที่เป็นเอ่อที่มันมีประโยชน์ที่ทำให้เรามีความสุขจะทำให้เรามีรายได้ ประตูจะทยอยเอาทำคลิปลงมานะคะทยอยทำคลิปลงมาเอ่อเวลาไหนที่ไลฟ์สด พอไลฟ์สดบอก แบบปัจจุบันทันด่วนอย่างเงี้ย ก็จะไลฟ์สดมาบอกกันประชาสัมพันธ์กัน สอนทุกอย่างนะคะ ทำยังไงจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขทำยังไงจะทำให้ชีวิตเรามีรายได้
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
อย่าลืมนะคะใครที่โหลดแอปแล้วอย่าลืมเข้าไปเช็คอินทุกวันนะคะ
ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก
ปัญหาแม้จะหนัก
ก็คงไม่เกินกำลัง
มันไม่เกินอ่ะถ้าเราสู้
อย่าหยุดยั้ง
วิตามินนะคะประตูลด ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก้าวไป
เอ่อ
ขอ
สบู่กายาค่ะประตูชอบ
อย่ายอมแพ้
ชอบใช้จนติดเนี่ยสบู่กายา
อย่าอ่อนแอ
หน้าประตูดีขึ้น
แม้จะร้องไห้
ละเอียดซอฟต์ขึ้น ฟองน้ำนะคะฟองน้ำที่ตกภาพประตูก็ยังขายอยู่
จงลุกขึ้นสู้ไป
สี่ก้อนร้อยนะคะปรับขึ้นมาเป็นสี่ก้อนร้อย
จุดหมายไม่ไกล
เพราะว่า เขามีโปรโมชั่นเอ่อ
เกินจริง
สิบแถมห้า บางคนไม่ค่อยพร้อมที่จะซื้อสิบห้าชิ้นประตูก็ปรับลงมาอยู่ที่สิบ เอ่อที่สี่ชิ้นสี่ก้อนร้อยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนมันสามก้อนร้อย พูดมากไปหรือเปล่าเนี่ย พูดพูดแบบมีสาระอย่าถือกันนะ
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ
อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาทำปัจจุบันให้เต็มที่ให้ทุกวันผ่านไปอย่างมีคุณค่า
ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง
จิ้มอย่างเดียวจิ้มก็ได้ตังค์
อย่าหยุดยั้ง
จิ้ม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 
ก้าวไป ขอ
ขอ
อย่ายอมแพ้
อย่า ยอม
อย่าอ่อนแอ
อย่าอ่อนแอ
แม้จะร้องไห้
แม้จะ ร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป
จุดหมาย
จุดหมา ยไม่ไกล
ไม่ไกล เกินจริง
เกินจริง โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะมีสิ่งไหนดีๆที่ป้าตุ๊จะเอามาแนะนำกันให้เรื่อยๆนะคะ ไปละค่ะ
ไอแผ่นตรงนี้ไปไหนลูกแผ่นกระดาษไอ
สวัสดีค่ะ